อาม่ามีอีกอันหนึ่งอยากให้อาม่าพูด เฮ้ยแบบอย่างงี้เป็นวัยรุ่นหน่อย
อ่ะลองดูมา
ต้องเอามืออย่างนี้ด้วยอย่างนี้เฮ้ยแบบ
บอกว่ายังไงนะ อ๋อได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยว
อ๋อได้ค่ะ
ไม่ใช่ให้อาม่าพูด
หนึ่ง ให้อาม่าพูดสองสาม
อ๋อ แล้วก็แล้วก็ทำมือด้วยไหมคะ
ทำมือด้วยได้
เออ
อ๋อ
ได้เลยได้เลยวัยรุ่นสมัยเนี้ยอาม่าแบบเฮ้ยแบบอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งสองสาม
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ อ๋อ บอกว่ายังไงนะ
เฮ้ย
ไม่ไม่
มามุกเยอะเฮ้ยแบบ
ไม่ใช่พูดพูดพูดว่าเบนจะบอกนะ
แบบแบบพี่อ้นเขาอ่ะเออ
พี่อ้นตายไปแล้ว
เอาแบบนี้เฮ้ยแบบเออแบบนี้เลยอ่า
รู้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  เอาเอา
อาม่าพร้อมไหมคะ
บอกบอกคำหนึ่งว่าอะไรนะ
เฮ้ยแบบ
หอยหอย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ฉันรักมากเธอ
เฮ้ยเฮ้ยแบบใช่ไหมอ๋
อ่ะเฮ้ยแบบสองอ่ะอ่ะ
เออ
อ
หนึ่งสองสาม
มองกล้องมองกล้อง
เฮ้ยแหวก
My idol
น่ารักมาก
อาอาม่าหูไม่ค่อยดี
อ๋อ
อ๋อ อาม่าน่ารักอ่ะ
โอ้ย
น่ารักน่ารัก
อาม่าหูไม่ค่อยดีอ่า
ฮะ